โอ้ยเผาปลาเผาปลาพี่น้องมื้อนี้ ปิ้งปลา ปิ้งปลานิลสิพันกินกับข้าวปุ้นนี่ นี่ แซ่บๆรสมื้อนี้ พันปลาพันปลาพี่น้อง พันปลานิลพันปลานิลมื้อนี้ นี่ สบายดีท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้เฮาสิพากันมากินอันอันนี้ พันปลา มีข้าวปุ้นมีหยังแหละเขาเอิ้นพันปลาอันนี้พันปลานิลนี่พี่น้องปลานิลโตบักใหญ่เห็นอยู่บ่กล้องเด้อเห็นบ่นี่ ผักต่างๆนี่แหละ แจ่วนี่ บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำแจ่วนี่โอ้ยยังว่า นี่ บักทอกบักทั่วผักต่างๆห่อนี่แหละนี่เอานี่ละห่อนี่ ผักสลัดนี่ มามามาพี่น้องมามามา กินน้ำกัน เบิ่งสิลองเบิ่งเด้อนี่ เอาจีกอันนี้ออกนี่ นี่ นี่โอ้โธ่ เบิ่งบวงเอาบวงใหญ่ๆมือนี่ ลองก่อนได้นี่ชิมเฉยๆได้นี่ได้ <laughs> โอ้ยใส่เจียวก็ลืม อืม อืม เรื่องเรื่อง มา มามาเด้อ กินน้ำกันพี่น้อง นี่ นี่ใส่ข้าวปุ้นบ่ใส่หลายเด้อข้าวปุ้น เจียวบ่โถ่ ปลาพวก เฮ็ดคำใหญ่ๆโลด โอ้ยมันอยากเปื้อนนี่ได้กินอันนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่ อืม อืม คำใหญ่ๆดอก อืม แมงวันนี่ก็ได้ จับยำกินเลยซะดอก อืม มามามา นี่พี่น้อง อืม นี่พี่น้องห่อคักๆนี่ใส่ปลากระไข่ใหญ่ๆโลดนี่ นี่ นี่ใส่โลด ห่อคักๆโลด อืม
ห่วยเฮ็ดหยังเอ่ยนี่
เนี่ย กินปลานี่แหละมาได้ไหมมาได้ไหม
โอ้ยเออตี โอ้
ห่วย
ย
กินเถอะ
หาอยู่ หาบ่เห็นมันอยู่หน้าน่ะ
กินถ่าได้เดี๋ยวนี้
กินหามาเลยนี่
อืม
อ๋อกินกินน้ำกันกินน้ำกัน
อืมเอามายกเข้ามา
เออ
อืมเฮ็ดพันปลานี่
อ๋อแซ่บแล้วสินะ
คือบ่มาเฮ็ดซอยแหน่บัดเฮ็ด
แม่นบ่
โน้ย
ว่ามาแต่หน้าเด้
นี่
มาก็มาแต่หน้า
เอามือหยิบเอาโลดนี่เฮ็ด
นี่เป็นบ่
คำหน่อยคำใหญ่ก็แล้วแต่มักโลดแล้ว
โอ้ครับ
อืม
พันกระปุ่นพี่น้อง
คือมาอัน
ฮะมาถึงเวลาเนาะ
คือมามีบุญปากแต่แถว
จังว่าเด้
โอ้
อ๋อ ถูกปากเด้อนี่ อืมตัว
คือไหม อืม
ใส่เนาะ
แม่นจอบอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หึ
แม่นจอบอยู่อ่ะ
บ่มาแต่หน้า
อืม พี่พี่น้องว่ายังไข่ใส่เบิดกอหนึ่งพุ่นนี่
มาแต่หน้า
อืม
โอ้คัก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 
โอ้ย ก็วาสนาส่งหมดแล้วคะแนนนี่
เฮ้ยเจ้า
เฮ็ดเองนี่แหละ
เฮ้ยเองบ่
อืม
อืมคักเนาะ
หอย คักกันแล้ว
น้ำตาลนั่นก็เฮ็ดแจ่วเป็นเนาะ
ของแชมป์โลกแล้ว
อ๋อ
ตะกี้ไปเฮ็ดอยู่ญี่ปุ่นพุ่น
โอ้ปานนั้นบ่เลยนี่
นี่นี่นี่
เจ้านี่เป็นเชฟน่ะตินี่เนาะ
อืม
อืม อืมต่อ คักอีหลีแจ่วพี่น้องเอ้ย
ก็แนวมันแหละ อืมอืม มีหอดแมงวันมีหอดเผิ่งมัน
ผักสลัดห่อด้วย
อืม นี่
โอ้มีเนาะ
ขี้ข้านห่อกับ ชดอร่อยนี่พี่น้องนี่
สดเอาก็ได้ป่ะ
อืม แล้วแต่แล้ว
โอ้เฮ็ดตอนใหญ่นะซั่นน่ะ
อืม นี่ อืมหมดเขิงหมดยับเขาอีกก่อน อืม
พี่น้อง
อืม
กินนำกันมามามา พันกระปุ่น ห่อปลา
นี่ ก็เดี๋ยวเอาปลาห่อบ่แม่นบ่ห่อปลาบ่นี่
ห่อปลา
อืม
ปลาห่อบ่ถึก
บ่ถือว่าปลาห่อ นี่ โอ้ย นี่
โอ้บ่ เนาะ นี่เฮ็ดแนวนี้มันแซ่บนี่
เอามึงดู
นี่นี่นี่
นี่ก็เห็ดนี่
โอ้ยแนวนี้โลดนี่นี่กล้างบ่ต้องเอาออกนะ
นี่ ก็เห็ด
ไปทิ่มเลย
คักๆเลยพี่น้อง
ครับบ่
อืม อืมคำใหญ่ๆ อืม โอ้ย นี่พี่น้อง อืม เอาโลดคำใหญ่ๆโลด
อยู่ผู้เดียวบ่ดุ
หัวอยู่ผู้เดียวแล้วเฮ็ดกินผู้เดียว
อ๋อคือประชวนแหน่แต่ที่แรกจังบ่ได้ออกมื้อหน้า
อืม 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 พันมันกินยากพี่น้องเลย กินยากพัน พันพันเพิ่นเพิ่นมาแต่ใส่ โอ้ยนี่ เบิ้ง นี่ อืม เฮ็ดได้เลยบาดนี้สงสัย เออ โอ้ยปลาตอดมือเลยพี่น้องเอ้ย ตายแล้วยังตอดอยู่ เกินไป นี่พี่น้อง ตุ๊ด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 นี่ อืม
โอ้เฮ็ดเป็นตาแซ่บเลย
อืม แซ่บได้ อืม ตัวนี้เอาไว้แขนข้อตัวนี้
นี่นี่เฮ้ย เฮ็ดแนวนี้แต่ว่าจะแซ่บเอาห่อแนวนี้แต่ว่า
โอ้ กระปุ่นมันถือน้ำเลย นี่พี่น้อง แบบได้แบบแสบเดินมันจะทำแบบนี้บ่นี่ นี่ นี่ เดี๋ยวเขาตามหลัง อืม
มันก็ได้เนาะ
อืม มันห่อยาก อืม แซ่บบ่ อืม แซ่บแล้วกินให้มันเบิดได้ นี่ โอ้ยเบิ้งเอาสูตร เอาสูตรบ่พัน เอาสูตรบ่พันบ่ห่อนี่ เอาสูตรนี้เลยพี่น้อง มันสิกินได้หมดเลยเหรอ
แต่ว่ากินพันกับปุ้น
อืม พันปลาได้ อืม อืม นิดหน่อยก็ห้องตะพึดตะพื้ออยู่ นี่ แล้วแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนั่นเด้อ
ฮะ
คือมาไว้แท้ ซีรีส์กินบาดกะคักมา ได้จึงเห็น
หืม
ซีรีส์กินบาดกะคักจึงเห็น อืมพี่น้องเอาแบบบ่ห่อได้นี่ ห่อบ่จะคักปานใดนี่ขี้คร้านจังห่ออืม สดเอาสดเอา อืม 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 อืมของไผ่แล้วนี่ตักเบิ้ง สดเลยเรื่องของไผ่แล้วก็ได้ อืม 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 โอ้โตข้าวปุ้นก็มีบาด
มันสิเบิดเนาะ
บ้ากินให้เบิดได้นี่
กินเบิดด้วย
อืม
ทำเบิดคักเด้
อืมโอ้ยเอาเอาสูตรนี่เบิ้ง นี่ ไปจับยังเจียวตักสลด อืม เอาเบิ้ง โอ้ ไปห่อไปแห่มัน ยากพี่น้องเลย อืมอืมขี้มันพี่น้อง
ยังว่ายังห่อกับปุ้น
อืม อืม แล้วนี่ นี่มันก็แซ่บสำเนียงแล้วเนาะ อืม
พี่น้องพี่น้อง เอาคำใหญ่แน่นี่แหละ
อืมเบิ่งพี่น้อง อืม
จนจะลงปาก
อืม ตักเอาเด้อปลานี่เด้ออืม ยังอยู่ได้ในโกนมันนี่มันเป็นโกน นี่ อืม นี่ พี่น้อง จักพี่สังพี่ยาเสียงหมา <laughs> จักเสียงหมาเสียงคนโอ้ย ตลอดมันนี่ พิษกันสนะ <laughs> เสียงหมาจะคน โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงหมาเสียงคนยามันอยู่น้ำกัน
เฮานี่แต่กินพี่น้อง มากินน้ำกันนี่
เอา เอามึงดู เอามึงได้ไหมกินมึงได้ไหม
กินได้เนี่ย
โอ้สิมีแต่เจ้านะบ่นี่ สำหรับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้พี่น้องเลย หมดแหละ ว่าแม่สิกินบ่หมด ใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ติดตามว่าเมนูหน้าหรือว่า เฮาสิพาไปไสเถอะหนาน อ่ะ กดติดตามไว้กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง สิเป็นเมนูหยังต่อไปหรือว่าเฮาสิพาไปไส